สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ตอนนี้ มีคูโบต้า สี่สิบ แรงเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผม ตัว Special นะครับ สี่สิบ Special ครับผม ท่านใดเข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับผม จดทะเบียนปี หกสี่ ปี หกสี่ สภาพพร้อมใช้เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีสันเดิมๆยางเดิมพร้อมรถสี่เส้น ยางหลังนี่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ยางหน้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผม ซีลล้อหน้า เดิมๆนะครับ ล้อหน้าเดิมๆ ยางหลังสวยๆครับผม ซีลล้อสองฝั่งไม่เคยแกะไม่เคยเปิดนะครับ ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิดครับผม อันนี้เป็นรถไล่นะครับ เป็นพันบุกเบิกมาผมเอาพันบุกเบิกออกแล้วก็ใส่พันพรวนใหม่นะครับ สยามสโตล่าครับผม ไถดีนะครับ น้ำหนักดี แรงกดก็ดีนะครับ เบาะนี้หุ้มให้ใหม่นะครับ มีขาดนิดนึง ก็เลยเอาไปหุ้มใหม่ครับ หลังเบาะนี่ก็มีถลอกบ้างนะครับผม ชั่วโมงเก้าร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผม เก้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ เครื่องแจ๋วๆครับผม พวงมาลัย power นี่เบานะครับผม สภาพแจ๋วๆนะครับผมเอาไปก็เติมน้ำมันลุยงานเลย สภาพสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผม สวัสดีครับ